กับบรรยากาศ ตอนเช้านะครับกำลังย่างมาสวน ตอนนี้หกโมงสิบสองนาทีนะครับ แหมไรกระตาใหม่ <laughs> กระตาใหญ่เฮ็ดสายพายคือกระเป๋านักเรียนนะครับ ว่าสิเอาไปแบกเอาอัน ใบใหม่มาใส่สวนนะครับตะเว้นกำลังขึ้นครับพี่น้องผม อากาศดีดีสดชื่นนะครับมีฝนตกมาเมื่อวานนี่ ช่วงค่ำๆนี่แหละคือ ซุ่มอยู่ครับสิตกแห้งแน่อยู่ แต่ก็ยังบ่ทันน้ำยังบ่ได้ถึงว่า สิขังพอซุ่มๆนี่แหละ ก็เป็นสัญญาณเตือนนะครับว่าฝน กำลังสิมาแล้วนะครับ จากมือใดแล้วเพิ่นสิ นวลมาคักๆนะครับสิได้ไต่อึ่งสิได้กินอึ่งไข่หาโลนะครับเอ้า มาฮอดสวนแล้วนะครับระยะทางย่างมากก็สิเกือบ กิโลหนึ่งอยู่บ่จักนะครับย่างมาสู่เสา ตอนนี้ก็กำลังเปิด ผ้าม่านกั้งนะครับ ทำการแสดง ขุด สระหินเหมือนเดิมนะครับอุปกรณ์ หิวมาสู่มือนะครับก็สิมีขาตั้งกล้องเลื่อยเครื่องมือ พวกครีมตัดกิ่งไม้ น้ำยาเร่งรากนะครับ เพื่ออยากซ้ำก็ไผ่กาแฟ ขาดบ่ได้นะครับ ไข่ไข่ ไข่ลวกสองหน่วยนะครับเอามาเพิ่มพลังนะครับออกจากดากมันใหม่ๆหันระ <laughs> เอาพอแล้วครับผม บรรยากาศ โอ้มีน้ำพร้อม หอดไข่กบไข่อึ่ง ได้ยินเสียงอึ่งห้องอยู่ได้ออดออดออดอยู่ โอ้ซุ่มดีซุ่มซื่นดีครับ ก็สิบได้เปิดน้ำใส่กกใหม่แล้วครับเช้านี่เอา ขออนุญาตบาดคำสสแต็กกาแฟครับ ไข่ก่อนครับยังสิขุดหนอง <laughs>